นะคะทุกคนค่ะ มาไม่ทันนะคะก็คือข้ามไม่ทันนะคะ ตอนนี้นะคะ รถไฟนะคะ ปิดทางนะคะ ปิดทางเพื่อรถไฟจะมานะคะ ปิดทางเพื่อเราไม่ได้ข้ามไปนะคะ ทุกคนค่ะ
ไหนรถไฟไม่เห็นมาเลย
นี่ นี่ไงธงมาแล้วโบกแล้ว เจ้าหน้าที่มาทำงานแล้วค่ะนี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
มาแล้วมาแล้วฝั่งนู้น
มาแล้วค่ะรถไฟ
โอ้ยอย่างเร็วเลย
วิ่ง
วิ่งเร็วเลยคนนี้
นี่นะคะ วิ่งเร็วมากๆ โอ้
แป๊บเดียวไปถึงนู่นแล้ว
อีกขบวน
มีกี่ขบวนคะเนี่ย
มีอีกเหรอ
มีอีกค่ะ
มีไปแล้ว
ทางไหนนะ
ขบวนนี้นะแต่เป็นรับ ผู้โดยสารหรือเปล่า
ตู้
โอ้ขนของ
ฮะ
เอาให้ถ่ายสิเอาคนของหรือว่าตู้เอาใครถูก
ขนตู้
ไม่
ขนของ
พี่ต้นไม้ขนของแม่ว่า อารับผู้โดยสาร
ไม่ใช่หรอก
แล้วผู้โดยสาร
ที่ผ่านทางนี้หรอก
นี่นะคะทุกคนค่ะเพราะเมื่อกี้ป้าว่ารับผู้โดยสารไหมทำไมวิ่งเร็ว เนี่ยผู้โดยสารแม่ถูกต้องค่ะ
ผู้โดยสาร ต้นไม้ผิดนะครับ
เพราะเมื่อกี้ก็ผู้โดยสารเหมือนกันนะคะ
โอ้ยอย่าจังวะ อย่ามา
อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวคราวนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะไปเปิด อ่าทางให้เราผ่านไปได้นะคะ
นึกว่าเปิดภาชนะทึบแสง
นี่เห็นไหมคะ นานๆทีนะคะ ทุกคนคะน้องปีจะได้เห็นวิวนี้นะคะ เห็นไหมทุกคนนี่เราก็ผ่านได้นะคะ เป็นจกฎของ
มึงไงรถไฟ
เป็นกฎของ
มึงไงรถไฟไปแล้ว
รถไฟนะคะ เห็นไหมทางรถไฟนะคะ ทุกคนค่ะ
คนนี้ไปเร็วจังวะ
เออ
แต่ฝั่งนี้ยังไม่ไปเร็ว
นี่นะคะ
ฝั่งนั้นเป็นทางโค้ง
ตรงนี้ก็เจ้าหน้าที่นะคะที่อยู่ คราวนี้น้องปีก็ ไปเที่ยววัดต่อนะคะ ทุกคนค่ะเท่านี้แหละค่ะ บ๊ายบาย